มานี่สิเจ้าหนู
คุณป้าดูไม่น่าไว้ใจเลยครับ ผมเคยสอนไว้ว่า ไม่ให้เชื่อใจคนแปลกหน้า
เฮ้ย มิซึกิกลับมาได้แล้วนะนายน่ะ
ได้ครับคุณแม่
คุยกับใครแล้วนั่นน่ะ
ก็แค่ป้าแก่คนหนึ่งครับ
ป้าแก่ๆงั้นเหรอ
โอ้โหเช้าเลยเหรอวันนี้ แบบนี้สัมภาษณ์งานสายแน่เรา ไม่เคยลืมเปลี่ยนชุด ตัวนี้เราเฟี้ยวเลย เฮ้ย เดี๋ยวดิ ให้ตายสิเจ็บชะมัดเลยฮะ
จักรยานพังเลย
ไงมันโชคร้ายขนาดนี้ได้วะ
เอาสวัสดีครับ หน่วยต้อนรับการสัมภาษณ์งานครับ ช่วยบอกเราด้วยว่าทำไมคุณอยากทำงานที่นี่ครับ
คือฉันอยากทำงานที่นี่ เพราะว่าอยากเป็นพนักงานต้อนรับแหละ
คุณพลาดแล้วครับแบบเนี้ยไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านเข้าใจไหมครับคุณไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะครับ คุณไม่ผ่านครับ เชิญคนต่อไปครับ
นี่ฉันตั้งใจมามากเลยนะ รอบที่แล้วก็ไม่ผ่าน รอบนี้ก็ไม่ผ่าน ผ่านหรือเปล่าวะเนี่ย ให้ตายสิบริษัทยังซวยสัมภาษณ์งานไม่ผ่าน ให้ตายโอ้แถมจักรยานก็ล้มอีกทำไมวันนี้มันซวยอย่างวะ
นั่นสินะ ซวยจริง ๆ เลยนะนาย
เอออะไรวะ โอ้ย คงหลอนไปหมดแล้วมั้งเราเนี่ย ไปหางานที่อื่นก็ได้วะ อีกแล้ว ให้ตายสิไม่โคตรเจ็บเลย นี่ฉันสวยขนาดสะดุดขาตัวเองเลยวะเนี่ย สุดยอดเลยวะ ท้อวะ
จ๊ะเอ๋เนี่ยโคโมริมิสึกิ
เฮ้ย
ฉันดีใจนะที่นายเห็นฉัน
อะไรวะเนี่ย อะไรวะ
ตัวฉันก็คือวิญญาณร้ายที่แกมองเห็นเป็นประจำไงล่ะ
เฮ้ยแล้วแกจะเข้ามาใกล้ทำไมวะ
อย่าพูดเหมือนกับว่าเราไม่สนิทกันแบบนั้นสิมิตจัง เดี๋ยวตีปากแตกเลย
แล้วแกเป็นใครจะทำอะไร จะกินฉันหรือไง
<laughs> แบบนั้นก็ถูกเหมือนกันเพราะฉันเองก็ต้องการร่างแก
ว้ายน่ากลัวจัง
ตัวฉันไม่ชื่อเวโร่ไม่ต้องห่วงหรอกตราบใดที่ฉันไม่มีร่างกายฉันก็ทำอะไรนายไม่ได้
งั้นนายก็คง ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเนาะ
อย่าเดินหนีกันแบบนี้สิมิจัง ถ้านายสัมภาษณ์งานไม่ผ่านรอบหน้าฉันเขียนโพยให้ก็ได้นะ
เฮ้ย ไปไกลๆเลยไป
โหใจร้ายใจดำ
อะไรวะฉันหล่อนไปอีกแล้ววะเนี่ย เอาอะไรครับ ว่าไง น่าในโชคดีนะที่ได้เป็นเหยื่อรายแรกของฉัน งั้นฉันขอใช้พลังนี้จัดการนายหน่อยแล้วกันนะ
มิจังฉันว่ามีอะไรแปลกๆแล้วล่ะ
แล้วจะกินฉันเหรอ ทำได้ก็เข้ามาดิวะไอ้น้อง
ฉันทำแน่
กูขอโทษเพื่อน นาทีวันนี้ต้องวิ่งแล้วเว้ย ใครจะอยู่ก็อยู่แล้วฉันไม่อยู่แล้ว วิ่ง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  ไอ้ประตูอะไรเนี่ย ประตูอะไรวะตรงนี้มันมีด้วยเหรอ เฮ้ยประตูอะไรวะเนี่ยมันจะพาฉันข้าม multiverse ปะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ เอ้ย
ฉันต้องกินนายตามที่นายเคยพูดไปละเอาละ ได้เวลาอาหาร
โอ้ยแย่แล้วมันจะมาแล้วนี่หว่า ทำไงดีทำไงทำไงดีทำไงดี อย่าแม่งเอ้ยเข้าประตูเลยกัน
ตัวทดลองหมายเลข202ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับบอส ราบรื่นเลยครับ ดูเหมือนครั้งนี้มันจะไม่ตายนะครับ
เหมือนจะเกินการควบคุมมันเริ่มไล่ทำร้ายผู้คนแล้วครับ
มายืนตรงหน้าฉันหน่อยสิ ปล่อยไปเถอะ เป้าหมายของพวกเราน่ะคืออะไรกันแน่
การสร้างสัตว์ประหลาดเพื่องานวงในครับ
คำตอบคือการสร้างปีศาจเพื่อหาตัวที่สมบูรณ์แบบต่างหากล่ะ พวกมนุษย์ทั้งหลายล้วนแต่จะอ่อนแอขึ้นทุกวันทุกวัน จุดประสงค์ของพวกเราคือการกำจัดมนุษย์ที่อ่อนแอและสร้างโลกใบใหม่ที่ถูกปกครองโดยท่านโซลต่างหากล่ะ
โอ้โห multiverse ไหนวะเนี่ย ฉันควรทำไงดีวะ เอาเป็นว่า ตามหามันแล้วกัน
ชวับเป็นไปตามแผน ให้หมอนี่เข้ามาในโลกวิญญาณฉันจะได้มีร่างกายบ้างสักที เก็บหินไปหน่อยดีกว่าหนึ่งก้อนสองก้อน สามก้อน
เอ้า สุดท้ายก็กลับมาที่เดิม เฮ้ย เจ๋งว่ะ มีไฟด้วยว่ะ ทุกเล่นไปไหนวะเนี่ย
แถวนี้ มีอาหารเฟลให้ฉันด้วยได้เวลากินเด็กนั่นแล้ว
เออนั่นตัวอะไรอ่ะฮะ
นี่ฉันมาโผล่ไหนอีกแล้ววะเนี่ย เฮ้ย เสียงใครวะ เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้นี่หว่า สวยแล้วต้องรีบเข้าไปช่วยแล้ว
เล่นบทเป็นฮีโร่ไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะมิตรจัง
เฮ้ย
ตัวแกอะไรอยากจะปกป้องเด็กคนนั้นหรือเปล่าล่ะ
หมายความว่าอย่างไงที่ฉันช่วยคนได้นะ
มันก็หมายความว่าแบบนี้ยังไงล่ะ เอานี่ไปสิ ฉันจะรอดูความสำเร็จของแกในอนาคตแล้วกัน ฝากด้วยล่ะ มิตรจัง
ไอ้เข็มขัดเนี่ยนะ มันจะช่วยใครได้จริงเหรอ
ต้องได้อยู่แล้วสิ ฉันเป็นคนสร้างนะ
แล้วทำไมแกยังพูดได้อีกวะ อาชึบ เอาไหลเวน
ยำยำยำฮะ มีอะไรใครเรียก
ถึงจะไม่รู้ว่าแกเป็นตัวอะไร แล้วทำไมถึงมายุ่งกับพวกเรา แต่ว่า ฉันคนนี้จะจัดการแกเอง
อะไรอยากอวดของเล่นใหม่เหรอ
แปลงร่าง ฮึบ โชะโชะ
โอ้ยไม่ตายสิโคตรเจ็บเลยเนี่ย
ต่อยกระเด็นเลยเหรอเนี่ย พลังสุดยอดไปเลยฮะ เอาละนะ ต่อจากนี้จะเป็นของจริง อาชืบ
โอ้ย
นี่ไงอาชืบเอ้าเฮ้ยอย่างนี้ดิ
ทำไมทำเลยกัน
เฮ้ย เฮ้ย
ทำดีๆนะเควินตามแกแล้วที่เหลือจับฉันได้กันเลยเป็นซะไอ้มาไรเดอร์กระจอกกระจอกของแกเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นคนขี้หนีเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยฉันเหนื่อยนะเว้ย โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้ดิ
เควินตามฉันก็ยังวิ่งตามฉันไม่ทันเลยเนี่ยก็ยังมาเล่นงานของแกอยู่อีก
โอ้แล้ววิ่งไปทางนู้น โอ้แล้วฉันก็วิ่งมาทางนี้ โอ้โห เฮ้ยมันเหนื่อยนะ
ตายสิ
อย่างนี้ฉันขอร้องแหละ
โอ้ยตามมาอีกเลย
อย่าหนีดิ
ว่าต้องโดนสักทีนึงวะ
อย่าหนี โอ้ยโอ้ยโดนตี โอ้ยโดนสวนดิ
โอ้
เป็นไงเฟี้ยวจัด เอ้าหนีอีกเฮ้ย
ไปละ
เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยนะเว้ย อย่าหนีดิ เอ้ย อย่าหนี
แกเอาไปอีกหนึ่งหมัดไป
เฮ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ยตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักก่อนเอาชืบมาแล้ว เฮ้ย
โอ้
ชืบ นี่ เป็นไง
เอาไปอีกหนึ่งหมัดไป
ชื่อโอ้ย โอ้ย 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 อีกแล้ว โอ้ย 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 มันเจ็บโอ้ยโอ้ย
อีกหนึ่งหมัด
โอ้ย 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 เจ็บ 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 โอ้ย โอ้ย
เอ้ยเสียงอะไรเนี่ย คนจะหลับจะนอน เอ้ยนั่นมันอะไรนะปีศาจเหรอเอ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์เอ้ยอยู่นี่ไงนี่แน่ถ่ายคลิปประจานเลยนี่แน่ เป็นไง เฮ้ยกดอีกชัตเตอร์ดีกว่าถ่ายรูปด้วยนี่ ถ่ายอีก ถ่ายอีกรอบเราสายประจานอยู่แล้วนี่ นี่
เอานี่เจ้าเบเบอร์เบบาโรนี่ กินเยอะๆนะ จะได้โตเฮ้ยนั่นมันอะไร ปีศาจอะไรนั่น โอ้ย ตายแล้ว
ให้ตายสิไอ้บ้านี่ตามไม่เลิกเลยน่ารำคาญชะมัด น่ารำคาญ
โอ้ย
เลิกตามสักทีดิวะโง่เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ให้ตายสิ
มิจัง เอานี่ไปใช้ก่อน ของฝากจากโลกวิญญาณน่ะ
ระบบนี้เจ๋งไปเลยแฮะ มีดาบให้ด้วย นี่เป็นไงโดนฟันหนึ่งฉับโอ้ย
ถึงกับต้องใช้ดาบเลยหรือไง
อีกหนึ่งฉับโอ้ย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 เป็นไงสูสีเป็นไงเป็นไงคู่สูสีเป็นไงล่ะ
สูสีบ้าอะไรของแกวะ
ชืบอะชืบเอาฟันไม่โดนฟันลม
ยังเล่นอะไรที่มันเป็นจะอ่อนได้นะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้กระโดด เฮ้ยอย่าหนีดิ
พูดมากชะมัด
โอ้ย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  อะชืบมาหลบก่อนนี่ยังไง เฟี้ยวเลยนี่ โอเคโอเคแล้วเวโรฉันควรทำยังไงต่อดี
เอานี่ไปใช้ก่อน
ฮะ
คาสะโอบาเกะคี
กุญแจแดงเหรอ
ลองใช้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
มาถึงอันนี้เหรอ โอ้ยถึงจะไม่เข้าใจก็เหอะว่ามันเป็นตัวอะไรอะนะแต่ว่า ถ้ามันใช้ได้ก็ใช้ เพราะงั้นไปลุยดีกว่า
เจ๋งเป้ง ไปดูกันเลย มิดจัง
ให้ตายมันกลับมาอีกแล้วฉันรู้ว่าแกจะหนีไปแล้วนะเนี่ย ไหนดูสิแกจะทำอะไรได้
อะชืบ
โอ้ย นี่แกคิดว่าโรงเรียนแกนั้นเราจะกล้าฉันได้เหรอฝันไป
เฮ้ยขี้หนีอีกแล้ว
มาตัดสินกันดีกว่า
เลิกทำอะไรที่มันไร้ประโยชน์และส่งตัวเด็กมาซะ และมันเป็นคำสั่งของฉัน
ฮ่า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 แกทำอะไรฉันได้วะฮ่าฮ่า
เฮ้ย
โอ้ยให้ตายสิเข้ามาอีกสิวะไอ้เวรเลย
ก็ได้ แกเลือกที่จะตายเองนะ
โอ้ยเฮ้ยแกคิดจะทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหยุดนะเว้ยหยุดนะเว้ย
โอ้ยให้ตายสิเก่งชะมัดไม่อยู่แล้วเว้ย ให้ตายสิ เจอแบบนี้แล้วอยากเอาไปนักสืบบ้างแฮะ แบบนี้ ไปสมัครเป็นนักสืบดีกว่าเรา หึเสียงอะไรน่ะ นี่ครับ สัญญายกเลิกเช่าห้อง ส่วนค่าไฟที่เหลือเดี๋ยวผมทำงานหาเงินจ่ายให้
เออเออโยนมาโยนมา
นี่ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ โชคดีนะครับ
อ่ะได้ละ
ขณะนี้เวลา 12:19 น.รายงานข่าวมีบุคคลปริศนาสู้กับปีศาจโดยใช้เข็มขัดแปลงร่าง คาดว่าน่าจะเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่มีอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่น ณ ตอนนี้เรายังไม่รู้จักเขาเป็นที่แน่ชัด แต่ผู้คนเรียกเขาว่ามาสค์ไรเดอร์เรดอะไรนะคะนั่นเป็นสคริปต์เขียนเนี่ย เขาเป็นมาสค์ไรเดอร์ตัวสีม่วงๆที่มีโซ่ตรงขา เวลาเมื่อคืน
เฮ้อ มาสค์ไรเดอร์เหรอ ไร้สาระสิ้นดี ถ้าไม่เห็นกับตาฉันไม่เชื่อหรอกนะ
เฮ้ยมิจัง อันนี้มันคืออะไรอ่ะ มีเสียงกิ๊งกิ๊งเวลากดด้วย เห็นนายใช้มานานละมันคืออะไรอ่ะ
จักรยานไง นี่นายไม่รู้จักอะไรในโลกมนุษย์หรือไงอะ
ฟิสิกส์พังแล้วสินะ ไอ้เจ้านั่นน่ะ
มอสเลเดอร์เลดตอนต่อไป ให้รับงานหาแมวเหรอครับ
คอยไอไปทางนู้นเหรอ ใช่เหรอ
เอ้ย นี่ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
สู้กันในเมืองเหรอ อยากเห็นแพ้วะน้อง
คืนตัวเธอมาด้วยเว้ย ที่พวกแกเห็นมนุษย์เป็นอะไรกันแน่เนี่ย
กระจอก
เลิกทำอะไรที่มันไร้ประโยชน์และยอมแพ้ซะ